สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike และ
Rider Focus ครับ วันนี้
วันนี้ได้มีโอกาสมาสัมผัสกับตัว All New Aerox
ฮะ
กันแบบเต็มๆ
ก็ที่จริงเนี่ยเราได้ลองขี่กันมาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่เปิดตัวใหม่ๆนะ All New Aerox ที่เราได้ ขี่กันแล้วเนี่ยอย่างครั้งที่แล้วเราก็คุยกันไปแล้วนะครับ เรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราเร่งนะครับ ความเร็ว ต่างๆ feeling ในการขับขี่ แต่วันนี้เหมือนกับเป็นการมาตอกย้ำกันอีกทีหนึ่งเพื่อให้เห็นชัดขึ้นว่าการที่ All New Aerox เนี่ย ได้นิยามตัวเองว่าเป็น Super Sport Automatic
ครับผม
นะครับ มันมีความสำคัญยังไง แล้วก็มีความรู้สึกยังไงกับการขับขี่นะฮะ
ครับ วันนี้ station ของเขาที่จัดไว้นะครับต้องบอกว่ามีทั้งช่วงที่สามารถใช้ความเร็วได้นะครับแล้วก็
นะฮะ
เข้าโค้งกว้างรวมถึงโค้งแคบแล้วก็มีช่วงของ slalom
ให้เราได้พลิกรถ
เป็น slalom ไหม
ไม่สลาล่อม
มันก็ไม่ถึง slalom นะครับก็คือเป็นแบบซิกแซก ซิกแซกมากกว่า นะครับ
เป็นช่วงที่ทำให้เราได้พลิกรถได้
มันเป็นจังหวะที่ให้เราสามารถรีดสมรรถนะของตัว
นะครับ
รถออกมาได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะครับอย่างช่วงใช้ความเร็ว
อ่าฮะ
top speed นะช่วงรอบต้นน่ะ รถมันมีการออกแบบมาให้เราสามารถออกตัวได้เร็ว shoot รถได้เร็วตรงนี้ต้องบอกว่าการตอบสนองของเครื่องยนต์และคันเร่งเนี่ยทำออกมาได้ดีทีเดียวแน่นอนในช่วงของการเข้าโค้งกว้างๆเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าเรามีความคุ้นเคย กับสนามกับรถแล้วเนี่ยบางทีมันแทบไม่ต้องยกคันเร่งไงมันเดินเข้าไปได้เลยนะครับ
แล้วก็ตัวหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรื่องของขนาดยางด้วยที่ทำให้ช่วยเรา
ครับ
ทำให้เราเข้าโค้งแบบง่ายๆ
ครับ
นะครับ มั่นใจมากขึ้น
พอหลังจากนั้นนะครับในเรื่องของ การขับขี่ในโค้งแคบๆเนี้ย
อ่าฮะ
ในช่วงของรถที่มีการออกแบบที่รถตัวรถก็ไม่ได้ยาว เขามีคานกลางมาให้นะครับมี center tunnel มาให้นะครับเป็นคานกลางอยู่นี้
อ่าฮะ
เขามีการเสริมเข้ามาให้นะครับ
ตัวนี้มีมาเพื่อประโยชน์อะไรครับ
ตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของการป้องกันการบิดตัวของรถ
อ่าฮะ
การกระแทกลงไปในหลุมโอกาสถ้าเกิดไม่มีตัว center tunnel เนี่ยโอกาสที่รถมันจะบิดเบี้ยวเนี่ยมันมีสูงเช่นเดียวกันถ้าเราเข้าโค้งเร็วๆด้วยความเร็วนะครับตรงนี้มันจะเห็นผลเลยพอเราเหวี่ยงรถเข้าไปเงี้ยด้วยความเร็วเงี้ยโอกาสรถที่มันจะบิดเบี้ยวเนี่ยมันมี
รถไม่แกว่งรถเสถียรมากขึ้นนิ่งมากขึ้นนะครับ
สูงใช่ แต่พอมันมีตัวนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันทำให้รถมันมีความเสถียรมันมีความมั่นคงในการไหลเข้าโค้งได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยขี่ในโค้งกว้างหรือโค้งแคบเนี่ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าใช้ความเร็วได้เต็มที่ นะครับรวมถึงระบบเบรกนะครับที่เขาเป็นเบรก
ABS
ABS แล้วก็เป็นดิสเบรกหน้าหลังเนี่ย
ใช่ ยิ่งเพิ่มความมั่นใจ
มันยกลึกได้ นะครับ
ขึ้นมานะครับให้อีกเยอะ
ตรงนี้มันเลยรู้สึกว่าเอ้ยเรายกลึกได้ยกลึกแล้วเดินคันเร่งออกเลยเนี่ย
นะครับก็
ตัว VVA วาล์วแปรผันที่ทำงานที่ประมาณ 6,500 รอบเนี่ยมันก็ทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับบวกกับสมรรถนะของตัวช่วงล่าง มันสามารถตอบสนองการขับขี่ของเราได้อย่างเต็มที่แน่นอน
เดี๋ยวไว้มีโอกาสยาวๆเนาะ
ในเรื่อง อากาศเรื่องการสัมผัสรถ
ค่อย
All New Aerox ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้ยังมีอีกหลายโจทย์ที่น่าค้นหาเอาไว้มีโอกาสดีๆเราค่อยมาค้นหากันอีกครั้งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใช่ นะฮะ สวัสดีครับ
เสียงของการแข่งที่คำรามดัง มีเรื่องราวอยู่ทุกครั้งที่ลอง